สวัสดีครับที่นี่ 108thailand.com ครับสำหรับวันนี้ก็มีสินค้ามาแนะนำอีกแล้วครับเป็นหูฟังไร้สาย บลูทูธเป็นแบบ earbud นะครับ เดี๋ยวให้ชมบรรจุภัณฑ์ครับ ดูรอบๆกล่องก่อน สำหรับในรุ่นนี้ก็เป็นหูฟังอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นราคาต่ำกว่า200 บาท นะครับ แล้วก็ มีเสียงเบสที่ผมทดสอบแล้วนะครับฟังเพลง ดูหนัง ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูส่วนประกอบโดยรอบๆนะครับ คือในชุดหูฟังก็มีกล่องมาแบบนี้เลยครับแล้วก็ มีอะไหล่ ยางสำหรับ รองหูนะครับมาให้ด้วยอีก2ชุดอยู่ในกล่องนะครับ ซึ่งเวลาชาร์จก็จะมีเป็น indicator มีไฟขึ้นแบบนี้ครับซ้ายขวาแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์บอก ปิดฝาก็ยังมองเห็นสถานะการชาร์จไฟอยู่ครับในแบบนี้ มีกระจกฝากล่องเป็นกระจกใสครอบแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น พอร์ตชาร์จแบบ Type C อีกแล้วครับซึ่งสะดวกมากเพราะโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆก็ใช้ Type C ทำให้เรานำมาชาร์จโดยตรงกับ อะแดปเตอร์ของมือถือได้เลย เดี๋ยวจะเชื่อมต่อให้ดูนะครับเราก็เปิดบลูทูธแบบนี้ก่อน แล้วก็ ไปสแกนหาในโหมดของบลูทูธไปสแกนหา โดยชื่ออุปกรณ์ก็จะเป็น K10 นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปสแกนกัน รอสักครู่ครับ จากการใช้งานของผมก็ค่อนข้างจะพอใจเลยนะครับเพราะว่าราคาถูกมาก ตัวกล่องของมันเองก็เป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่ ให้ตัวหูฟัง ยางที่รองหูก็มีอยู่หลายไซส์ให้เราเลือกครับ เดี๋ยวตอนนี้รอสแกนสักครู่นะครับ นี่ครับชื่อของอุปกรณ์ก็คือ K10 ก็กด pairing ไปเลย ก็โอเคไปตามนี้ แค่นี้ก็พร้อมใช้งานนะครับได้ทั้ง ฟังเพลง ดูหนังฟังเพลงรับโทรศัพท์ ใส่ค่อนข้างจะสบายหูเลยครับนี่อุปกรณ์พร้อมแล้วแล้วก็จะบอกสถานะแบตเตอรี่ที่อยู่ในตัวหูฟังด้วยครับ นี่มาแบบนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ การเปลี่ยนเพลงรับสายอะไรพวกนี้ก็ใช้เคาะเอาครับแตะสัมผัสเอาที่ตัวหูฟัง แต่ส่วนตัวผมควบคุมมาจากมือถือเอานะครับง่ายๆเหมาะเลยครับเดินทาง ขับรถ นี่ อันนี้คือยางแบบเดิมๆที่ใส่มาแล้วก็มีสแปร์มาให้ครับในกล่องเดี๋ยวผมให้ดู ก็จะมีไฟสถานะด้วยครับ ตามนี้เลย ในครั้งนี้ออกแบบมาได้ดีพอสมควรเลยครับ เพราะว่าราคาก็ไม่ถึง 200 ราคาถูกมาก ส่วนลิงก์สินค้าเดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้เหมือนเดิมครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ก็ใกล้เต็มนะครับ ขึ้นมา 94% แล้วทั้งสองข้าง นี่ก็มาในกล่องแบบนี้ K10 นะครับ บอกเลยว่าเสียงดีมากๆ ใส่สบายหู